ในบทนี้เราจะมาวิเคราะห์โครงสร้างของตัวประโยคนะครับ โดยหาว่าส่วนไหนเป็น subject เป็น verb เป็น object หรือ complement นะครับ ในข้อหนึ่งบอกว่า the book is on your bed นะฮะ ก็คือหนังสืออยู่บนเตียงของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาหาประธานซะก่อนนะครับ the book นะขีดเส้นใต้สองเส้นเป็น subject นะครับ is นะฮะวงกลม เป็น verb นะฮะ ทีนี้ตัว verb ตัวนี้ต้องดูนิดนึงว่าเรามี verb บวก ing ตามหลังมาหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยตัว is ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น linking verb ใส่ lv เข้าไปนะครับ แล้วก็ on your bed นะฮะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น on นี่จะเป็น prepo นะครับ หลัง prepo ก็จะเป็นคำนาม ซึ่งจะเป็นกรรมของ prepo ตัวนี้นะครับ ก็คือ อยู่บนเตียงของคุณนะฮะ ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น complement เพราะว่า ตัว is ตัวนี้เนี่ยอยู่ข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น prepo phrase จะทำหน้าที่เป็น complement นะครับ ใส่ pp เท่ากับ c ทีนี้เรามาดูคำขยายนิดหนึ่งนะครับ ดูคำขยายจากตัว the นี้ซะก่อนนะครับ the นี้จะเป็น คำ determiner นะฮะ ซึ่งจะเป็นการระบุว่าเป็นหนังสือเล่มไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว the เนี่ยจะเป็นตัวที่ขยายตัว book นะครับ the จะทำหน้าที่เป็น adj นะฮะ เป็น adjective ขยาย noun ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนย่อยของตัว on your bed นะครับ bed นี่เป็นคำนามนะฮะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมของ prepo on นะฮะ ตัว your ตัวนี้เนี่ยนะฮะจะเป็น pronoun ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง pronoun ตัวนี้เนี่ยจะขยายตัว bed อีกทีหนึ่งว่าเป็นเตียงของใครเตียงของคุณนะครับ เพราะเนี่ยตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น adj เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขยาย noun นะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อที่หนึ่งนะครับ